สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย27ใช่ไหม27 27เตรียมพื้นที่ทำนาแล้วนะคะ หวานวันที่5สิงหานะคะ นี่อีกอันหนึ่งที่ปุ๊กต้อง ทำงานนะคะ ตึกสีส้มติดไปเลย ดูบรรยากาศของ ชาวสมุทรสาครที่ต้องทำนานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ มาเลยจ้ามาเลยจ้านกกระยางเยอะมาก ทำไมมันไม่ชัดเลยอะมันไม่มีแสงอะ นอนเลี้ยว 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 นอนเลี้ยวเลยครับ เลี้ยว นอนเลี้ยว จะลงไปถ่ายก็กระไรอยู่ ตัวปุ๊กหนัก ดูนะจ๊ะ ชีวิตทุ่งนานะคะชีวิตทุ่งนาบ้านปุ๊ก เรียบๆง่ายๆ สบายสบาย นกกระยางตัวใหญ่มาก อู้ ชิวไม่ไป นี่นะคะนกกระยาง นี่ก็เลี้ยวเอาเลี้ยวนอนเลี้ยวนอนเลี้ยวนอนเลี้ยว นอนเลี้ยวเลยครับโอ้โหสุดยอด ตรงนี้มันไอ้นี่มากเลย เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ดินมันแข็ง ดินมันแข็ง หมาจะกินไอ้นี่ปุ๊กไหมอ่ะ บรรยากาศสวยมากนะคะ เดี๋ยวปุ๊กต้องตักแหนนะคะตักแหน ละไม้ก็ไม่เอามาให้ปุ๊กด้วยพ่อ ไม้ไล่ โห วันนี้จะเสร็จไหมเนี่ย ดูแหน โหเอาเข่งกลางทิ้งไว้กลางไอ้นี่เลยเหรอพ่อ เดี๋ยวก่อน ไปเอาเข่งก่อน เดินก็จะสั่นหน่อยนะคะ เข่ง ก็เอาไว้บนพื้นนี่สิ จะไปเอาลงมาไว้ฝั่งนี้ทำไม เข่ง เต็มเข่งนี่ ยกไม่ขึ้นเลยนะคะเจ็บหมดลูกเลย เข่ง นานี้ไม่มีเลยนะคะแหน อันนี้เราอยู่บนถนนค่ะบนถนน ปุ๊กต้องทำนี่ เห็นแล้ว เห็นแล้วมันเยอะเหลือเกิน คนก็ไปทำงานกัน บรรยากาศธรรมชาติช่วงเช้านะคะยังไม่7 โมงนะคะ ยังไม่7 โมงบรรยากาศดีมากเลยนะคะ เปรียบเทียบให้ดูนะคะ นานี้กับนานี้นะคะ ไม่มีเลยนะคะ นานี้นะคะ โอ้โห เต็มเลยนะคะ บาน บาน นู่น นกกระยางสวยมากไปลงนานู้นเยอะเลย โอ้โห มันมีทั้งแหน่ทั้งหญ้าทั้งผักปอด ผักปอด ผักปอดเพื่อนบ้านเรากินได้นะคะ ผักปอด ปุ๊กเห็นเขามาเด็ดไปกินนะ ปุ๊กไม่รู้ว่ากินได้ บ้านปุ๊กไม่กินนะคะ บ้านแต่ชาวเพื่อนบ้านเราพม่านะคะ เขากินผักปอด กินผักปอดจ้า โอ้คนคาดกระดำใส่เสื้อสีนี้อีกยิ่งดำเข้าไปใหญ่ มองไม่เห็นเลย ฮะ มองเห็นไหมคะ คนคาดนามองเห็นไหมคะ มองไม่เห็นคนคาดนาเลย ค่ะ คลิปนี้ปุ๊กก็ขออนุญาตจบคลิปนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวต้องทำงานต่อนะคะ เดี๋ยวแดดจะร้อนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ